อะไรอะ เอาล่ะแต่วันนี้เนี่ยเติ้ลบอกเลยนะคะว่าคนดูเนี่ยชอบให้เติ้ลเล่นเกม Minecraft ผีมากเลยนะคะในวันนี้เติ้ลก็เลยได้ไปสรรหาเฟ้นหามา Minecraft ที่ว่าน่าจะถือว่าเป็นตำนานเลยนะคะก็คือ Minecraft Error สี่สองสองนะคะคุณผู้ชมแต่ก็อุตส่าห์ไปหาโหลดมาได้นะแต่ประเด็นตอนนี้คือเสียงเนี่ยมันโคตรเสียงดังเลยนะแต่ก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะอาจจะต้อง โหนี่แค่ชี้เนี่ยมันจะขนาดนี้เลยเหรอมันสั่นอะไรขนาดนี้อะฮะเพลงเสียงดังมาก เอ้านี่คือต้นปิดทั้งสองอย่างเลยนะคะไม่ได้เลยนะ เริ่มเกมมาด้วยกันนะคะอ๋อแล้วมันล็อก game mode ด้วยไงต้องเป็น survival เท่านั้น แล้วคือตอนนี้คือเติ้ลมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะหัวใจก็ไม่มีหลอดอาหารก็ไม่มีนะคะอันนี้มันคือเหมือนว่าจะเป็น Minecraft หนึ่งจุดหกจุดเจ็ด กันนะคะแต่ว่ามันขีดค่ากลายเป็น error สี่สองสอง โอเค น่าอะไรอ่ะ ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะอ่ะแล้วแกะโอเคโอเคแสดงว่าเราต้องเอาชีวิตรอดในที่นี่ใช่ไหมคะ ก็ถือว่ามันคือเป้าหมายของพวกเราแล้วกันเนาะโอเคมีแกะตรงนี้ก็แสดงว่าเราน่าจะกินมันได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ โย่ เฮ้ยมันมีเสียงตลอดเวลาเลยอะทำไมเป็นเสียงเงี้ย โอเค ประมาณนี้น่าจะได้นะคะ เหมือนว่ามันจะเป็นเวอร์ชั่นเก่านะคะ หนึ่งจุดหกจุดเจ็ด เอง ผมข้างหน้าเป็นไงบ้างอะ อะไรอะ อยู่บ้านปะวิ่งไม่ได้ด้วยนะคะ อ๋อมันวิ่งมันต้องแบบกด ดับเบิลยู สองครั้ง โอเคไปดีกว่า อ่ะหาไปพางๆนะพวกของ ของใช้ ซีดต่างๆมากมาย โอเคมีซีดอยู่หกอัน คือคุณคิดว่าเราจะเอาชีวิตรอดที่นี่ได้หรือเปล่า อะไรอ่ะคุณดูสิคะตอนนี้มันเละมากเลยอ่ะใบบัวนะคะอยู่ข้างบนแทนที่มันจะไปอยู่บนน้ำเอ๊ะแต่เดี๋ยวนะมันบอกว่ามันเป็น Minecraft เวอร์ชั่นเก่าไม่ใช่หรอ แล้วคือ Minecraft เวอร์ชันเก่าดิมันมีต้นไม้นี้แล้วหรอ ถือว่าตัดต้นไม้ไปเรื่อยๆไม่มีอะไรใช่ไหมอะตอนนี้ skin ก็เป็นสตีฟโอ้ โอ้ดูอะไรไม่ได้เลยอะ ดูได้แค่บางอย่างนะคะ ระวังหลังเหรอ ไม่มีหรอกมั้งตอนนี้ อย่าเพิ่งคิดมาก เกมเหลี่ยมๆคุณจะกลัวอะไรเกมเหลี่ยมๆอะ เฮ้ย ยืนได้ด้วยเหรอเนี่ย ว้าว เรื่อยๆแล้วกัน น่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้งท่านว่าอะไรนั่นน่ะ ปูตกมาจากจากฟ้าเหรอหรือว่ายังไงอะ อะไรอะมันเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้อะ ท่านดูไม่ทันนะคะ คือแกะมีเยอะมากเอ้ย หมู่บ้านปะอ๋อไม่ใช่ พีระมิดเหรออ๋อทำไมต้นตะบองเพชรมันมีเยอะจังเลยวะเนี่ย มันเยอะเกินไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยฮะ ฮัลโหล อ่ะ ลงไปทางนี้ก่อนแล้วกันเผื่อว่ามีอะไรให้เรานะ มดนี้ห้ามนอนนะครับโอ้ไม่นะ ไม่เห็นระเบิดเลยอ่ะเดี๋ยวพี่พยายามลงไปก่อนนะฮะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้พี่พี่มี stat เท่าไหร่อ่ะแบบค่า เอช พี ค่าความหิวอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้เลยนะ โหแล้วเสียงไม่มีเลยไง อ่ามันหลอกเรานี่ว่า อ๋อมันไม่ได้หลอกค่ะมันมีของจริงแต่ทำไมมันไม่เป็นไรอ่ะ เฮ้ยเหล็กโอ้โชคดีมากเลยเนี่ยกระดูกหมาเนี่ยเออ เออเอามาให้หมดเลยกล่องพวกนี้นะ เยีย ดีเลย เอาละมีของดี แต่ไม่มีอาชีพเม็ดขึ้นมาแฮะมีเพชรด้วยสามเม็ดนะฮะ แสดงว่าเราไปนรกได้แล้วดิถ้างั้นน่ะถูกปะ ทำบ้าน กระบองเพชรในฝูงกระบองเพชรอย่างนั้นเหรอ โอ้น่าสนใจดีนะแล้วมันจะเรียกว่าบ้านได้ยังไงล่ะฮะแต่ไม่เป็นไรหรอกเราทำได้หมดแหละเพราะว่าเราก็คือเราเราคือไตเติ้ลเลซี่เกิลเราทำได้หมดแหละนะ โอ้จะมืดแล้วแฮะคุณผู้ชม <laughs> ยังไม่มีอะไรเลยอ่ะ แต่คิดว่าเราอาจจะต้อง ไปอยู่ในพีระมิดนั่นก่อนหรือเปล่าล่ะ คือเอามาทำบ้านบ้านหนึ่ง กันได้ใช่ปะเอาไม่ต้องกลัวไง คือมันเป็นของที่ดี อย่ามองว่ามันเป็นสิ่งที่เลวร้าย ต้องมาเพื่อเป็นช้อยส์ของพวกเราเข้าใจไหม อ๋อนี่ไงสร้างบ้านได้จริงๆด้วยคุณ เออโอเค แต่ดูเหมือนว่าบล็อกมันจะน้อยไปหน่อยนะ แต่ต้องมีประตูหรือเปล่าเนี่ย ใช่ใช่ใช่ เป็นหน้าต่างใช่ไหม บ้านกี่บล็อกอะ ไม่รู้นะฮะ อ๋อไม่มีอะไรเราก็หลอนไปเองคิดเลยมากไม่มีอะไรหรอกตอนนี้นะ เอาละบ้านของเรา บ้านกระบองเพชร เยีย เออมันตั้งคู่กันได้ไงวะพี่งง อ่าโอเคโต๊ะครับมาแล้วนะคะ เอาละ ทำเตียงนอนก่อนอ่าเตียงมาแล้วนะคะเตียงนี่คือเตียงนะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากใช่ไหมล่ะ นอนนะคะ ไหนบอกว่ามันนอนไม่ได้ไง ไม่มีทาง ไม่มีทางที่มันจะไม่มีอะไร โอเค มาแล้วค่ะบ้านพวกเรา โอ้ สวยงามจริงๆเลยเดี๋ยวนี้ อุ้ยมันต้องทำเพิ่มมากกว่านี้อีกอ่ะอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บนิดนึง มีขีดข่วนหน่อยนะคะ อ่ะต้องมีการทำรั้วบ้านขึ้นมาหน่อยเป็นกระบองเพชรทั้งหมดเลยนะเมื่อกี้ตัวอะไรดำๆข้างหน้าเหรอ นี่ตัวนี้ไงดำๆนี่มานี่มาลูกมา เอ้ย เฮ้ย แกทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงเนี่ยฉันมีกระดูกหมานะเว้ยโอ้ยเจ็บ เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันตีหลายรอบอ่ะไม่ใช่แล้วนะ ผีเหรอ อะไรอยู่ข้างหลังมีปะไม่มีก็เดี๋ยวเราจะไปลงถ้ำกันนะคะหลังจากนี้เนี่ยคือดูเหมือนว่าอาหารของพวกเรามันก็มีแต่ว่าเราไม่มี furnace ใช้กันนะคะ ก็เลยคิดว่าอาจจะต้องลำบาก มันลำบากมากๆเลยแหละถ้าเราไม่มี furnace เนี่ยแต่ว่าพี่รู้สึกว่าฮวงจุ้ยของพี่น่าจะน่าจะคบได้อยู่นะบ้านเราก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามแต่นะคะไม่สามารถที่จะมาทำอะไรกับเติ้ลได้เลยนะคะนะแล้วก็หน้าบ้านของเติ้ลเนี่ยเติ้ลบอกได้เลยว่าเป็นวิวที่ค่อนข้างที่จะสวยงามอาจจะดูเหมือนว่ามีพวกตัวเองเยอะหน่อยนะแต่ว่าไม่ต้องกลัวเราจะได้รู้สึกไม่ เหงาเกินไปนะคะหาอะไรกินก่อนไหมคะใช่พี่ต้องไปหาของค่ะเออว่าแล้วก็ไปหาของก่อนเดี๋ยวอ้าว <laughs> ตัวแตกเลยเมื่อกี้ <laughs> แล้วคือของหายปะคือกลัวของหายนะคะโหไม่มีใครทำอะไรต้นเลยเมื่อกี้แต่ว่ามีแต่ตะบองตะบองกระบองเพชรเนี่ยนะ โหตัวแตกเลยอ่ะแล้วคือเนื้อเนื้อเราหายปะเฮ้ยทำไมต้นเมาอ่ะ ทำไมต้นเมาฮัลโหล คือต้นว่าต้นเปลี่ยนบ้านดีกว่าไม่ไหวแล้วมันเกินไปแล้วค่ะทางเข้าเนี่ย เข้าทางออกออกทางประตู โถเอ้ยเมาใครมันทุบหัวต้นวะเนี่ยฮะ โอ้ โอ้ พี่อยู่ข้างหลังเหรอ มันอยู่ไหนอะ พี่ไม่เห็นตัวอะไรเลยตอนนี้คือพี่แบบพี่หน้าเป็นอะไรก็ไม่รู้อะมันจะหายเมื่อไหร่เนี่ยฮะ ขอขอร้องเถอะนะฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ลบหลู่นะ พี่จะทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ โอ้แล้ววางผิดอีกด้วยไง โอ้ยโอเคหายแล้ว โอ้ ตกใจหมดเลยพี่ไม่ทำฟาร์มนะคะก็อยากลงเหมืองก่อนนะคะตอนนี้อะ พี่ลองไม่เข้าบ้านไหมคะ อ้าว แล้วจะมีบ้านทำไมถ้าไม่เข้าบ้านโอ้โห โอ้โหโอ้โห โว้โว้โว้อุ้ยอะไรเนี่ยอะไรนี่ฮึ What happened โอ้โอ้แกะแกะเป็นสีอะไรเนี่ย โอ้พี่มองอะไรไม่เห็นเลย เอ้า โอ้โหคนดูก็เอาด้วย เฮ้ยเฮ้ยของต้นหายกระจายหมดเลยอะ คือเมื่อกี้ต้นเรียงสวยมากเลยนะ เป็นไปได้ยังไงอะระวังแกะไว้นะคะแกะไม่น่ากลัวหรอกต้นน่ากลัวแกะอีกค่ะแกะมันไม่น่าไว้ใจอย่างนั้นหรอแต่ว่าพี่อยากจะเก็บมันไว้เป็นที่เป็นเพื่อนรักของพี่นะคะใช่ไหมน้องแกะ ฮัลโหลอุ้ยแกะมองหน้าพี่อ่ะคือพี่รู้สึกพี่สบายใจนะที่มีแกะอยู่ข้างๆเคียงข้างพี่อย่างนี้ เอาละ เฮ้ย เฮ้ยมันอย่าหลอกพี่นะไม่เอานะคือพี่อุตส่าห์อยู่กับมันด้วยความไว้ใจ มันจะหลอกพี่ก็พอนะพี่ขอร้องแค่นี้แหละโอเคนี้เอามาครึ่งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพี่ว่าจะทำถังน้ำแล้วก็เราจะทำฟาร์มกันนะคะรู้สึกเหมือนว่าเวลของพี่มันเพิ่มตลอดเวลาเลยแฮะหรือว่ายังไงอ่ะ หรือว่ามันกำลังจะเริ่มนะพี่นะจริงเหรอหรือไม่ต้องกลัวอันนี้เป็นฟาร์มเราแล้วกันนะ เออตรงนี้เหรอโอ้โหแล้วคือมันมีตัวนั้นเยอะมากเลยอ่ะ นอนดีกว่าปะ เออนอนดีกว่า เอาล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แกทำอย่างนี้ฉันไม่ได้นะ โอ้เข้ามาอย่างนี้เลยเหรอเกินไปปะนึกว่าผีเออแล้วก็ตกใจนึกว่าเป็นผีเหมือนกันเอาละได้เวลา สร้างสรรค์ทำฟาร์มที่แสนดีงามมีพวกธงพวกท็อตหรือเปล่าในอนาคตเนี่ย ท็อตที่มันขึ้นมาเองอะไรแบบนี้มีปะ พี่กลัวนี่ เอ้า เอ้า โอ้ไม่คิดเลยนะคะว่า Minecraft มันจะทำได้ขนาดนี้นะคะปลูกข้าวบนข้าวอีกทีนึงเหรอโอ้น่าสนใจดีนะอ่าแล้วก็กระดูกหมามานี่ดิ โอเค อย่า นี่คือโตเต็มที่แล้วหรือยังเนี่ย มันได้แค่นี้เองอะ นี่คือโตหรือยังนี้หน้าตาอย่างนี้เนี่ย อ๋อนี่คือโตแล้วเหรอโห เป็นอย่างนี้นี่เองเวอร์ชันเก่าอะเนาะอ่ะเราก็ลืม ทำดาบหินด้วยดีกว่าเผื่อว่าเจอตัวอะไรในนั้นนะ ทำเรือด้วยดีปะมันนั่งเรือไหมพวกเนี้ยมีเรือหรือยังอะสมัยนี้ โอเคมีแล้ว เออโอเคเรือไปดีกว่านะคะถ้ำนี่ไปตรงไหนดีเนาะตรงนี้เราก็เคยไปมาก่อนแล้วนะ เราหาตรงอื่นอีกดิ เออนี่ไงตัวนั้นมีตัวอะไรไม่รู้อยู่ข้างล่างนะคะ อาหารทุกอย่างพร้อม ต้นพร้อมกายใจพร้อม เราทำได้ไปทำกันดีกว่า ร่างกายต้องการปะทะผีพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะมีหรือเปล่ารีบๆเลย ต้นอยากรู้มีอะไรในถ้ำหรือเปล่า มันต้องมีสักวันหนึ่งพี่เชื่อว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้นะคะพี่ต้องการเพียงไม่กี่อย่างเฮ้ยทองมาได้ไงตรงนี้ เป็นไปไม่ได้ ประตูนรกอย่างนั้นเหรอต้องทำยังไงทำไหนเดีย เดี๋ยวพี่พี่ขอเอา ไว้กองกองนี้ก่อนนะคะ มันมาจากไหนอะถ้างั้นอะ พี่ไม่เข้าใจ เอาทองมานี่นะ โอเค โอ้ทองมีเยอะเลย โอ้โห นี่มันบักมาเฮ้ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ยมันกวนพี่ปะ ตักก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ของหายทุกอย่างหายพังพินาศโอ้ โอ้ข้าวงอกงาม ดีมากเลย เอาละ ฉันคิดว่าฉันคงจะต้องทำกระดูกหมาเพิ่มแล้วนะสินะ โอ้กระดูกม้าหมดเหรอพี่เซ็งจัดอะของพี่อยู่ในนั้นหมดเลยอะ พี่ต้องหาของไหมแต่แรก เริ่ม เดิมทีพี่จะอยากได้ทองไปทำไมวะทำไมพี่ก็มีของเยอะอยู่แล้วเนี่ยหาของหนึ่งชั่วโมงหายภายในสามสิบวิ พี่เสียใจมากอะของพี่หายหมดเลยเพราะอีลาวาตรงนี้เนี่ย แล้วคือมันไหลแค่นี้นะคะตอนแรกตอนแรกมันไหลลงไปหาพี่ พี่รู้อยู่ว่ามันไม่ไหลมันกวนพี่ปะ อะไรอะ มาจากไหนอะมันเป็นอะไรกับพี่วะ ตัวอะไรอะ หนึ่งสองสาม มา เป็นไงบ้าง ปกติมากๆเลยคือปกติกว่าโลกปกติอีกนะคะ งงเลยเติ้ลกลับดีกว่า แกจบแล้วล่ะ Minecraft Error เดี๋ยววันหลังเนี่ยเดี๋ยวเติ้ลจะมาเล่น Minecraft Chaos ให้ดูนะคะว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหนนะคะคุณผู้ชมนะสำหรับวันนี้ part นี้ไลฟ์นี้เติ้ลคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งถัดไปนะคะบ๊ายบายขอบคุณนะคะบ๊ายบายนะคะขอบคุณค่ะ